แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านจิตฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมาสายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิด คิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงมองเป็นชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นเรื่องไงแฟชั่นเปิดนิดติดหน่อยจ้องตาเป็นมัน มองมองกันตั้งแต่บั้นท้ายถึงทรวงอก <coughs> วาดภาพแอบฝันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านจินจนปลงไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองจริงๆผู้หญิงก็ต้องเอียงอาย กลืนน้ำลายเลยฮะพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนคืนด้วย ตา รู้นะรู้นะว่าตาอ่านกิน แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านจินจนโป้งไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยละพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านจริง ให้ปิดน้ำได้แล้วลูก <coughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ อ่ามาเยี่ยมชมบ้านแม่ปิ๋มเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อ พอดีแม่ปิ๋มกะ ร้องเพลงเล่นถึงเอาหลานเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่มีแนวเลยเว้าเลยต้องเอาเพลงมา ร้องให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะถึง เวลาแล้วแล้วก็ร้องเพลงเล่น น้องน้องพอดชอบยายร้องเพลงบ่ลูก น้องพอดก็ชอบยายร้องเพลง ในใจอยากได้สองบัดนี้คิดน้อยใจอยากได้สอง เสร็จแล้วก็เข้ามา เช็ดตัวแห้งๆก็เนี่ยแหละจังเข้ามา เปลี่ยนเลย เอาพอนำมาหรอบ่ คน ว่าบ่ดี สิเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี หากพี่สองคนเท่ากัน แต่ดวงชะตายังน้อพาให้มารู้จัก ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหากบ่ลงตัว ถ้าเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสองผู้อยู่บ่ต้องถูกต้อง แต่น้องก็คิดไปสู่ หนึ่งหญิงสองชายฮักอ้ายหลายฮักตามืดมัว ไผสิว่าสู้ ก็สร้างร่างทั่วคิดมา เอาจังได้ดี นอกับความฮักเฮา บางมื้อนั่งเศร้าเฮ็ดคือเว้าก็ย้านคนซา เป็นไปไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจอยากได้